โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม JoExsalader นะครับแล้วก็วันนี้นะครับอยู่อะเกม Rov Serve Beta ทุยไม่ใช่เซิร์ฟเบต้านะครับเซิร์ฟยุโรปนะครับทุกคนก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเซิร์ฟยุโรปน่าเล่นไหมครับหรือ มันจะไม่น่าเล่นเหมือนแต่ก่อนนะครับผมมาดูกัน3ตัวแรกนะครับที่เขาให้เราเติมครั้งแรกนะใช่ไหม เติมครั้งแรกนะครับผม อยู่ที่99นะครับผม99 0.99นะครับคือ ไม่ถึง1ดอลลาร์นะครับ1ดอลลาร์ก็ประมาณ30กว่าบาทถูกไหม อันนี้น่าจะประมาณ28บาทประมาณนะครับ28 29บาทครับไม่น่าถึง30นะครับผมโอเคตัวนี้ก็มี3ตัวนะครับมีเซลฟิตนะครับแล้วก็โอเมนแล้วก็ เทลนัทนะครับ3ตัวนี้เห็นไหม อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เข้าเซิร์ฟยุโรปนานแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อนะครับโอเคอันนี้นะครับผมก็คือผมไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับอันนี้คือเป็นเหมือนของขวัญยินดีต้อนรับกลับนะครับผม โอเคก็ได้เป็น วิทนะครับเทโอนัทแล้วก็ skin นะครับของคาเวนี่นะครับ แล้วก็พวกบัตรกันดาวต่างๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมออกไปดูของก่อนนะครับเพราะว่า เรามาดูข้อความกันนะครับกล่องข้อความนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม มาดูกันครับ ก็ได้ลูกแก้วนะครับลูกแก้วและคัมภีร์3ลูกนะครับผมจะนับแค่ลูกแก้วนะครับเพราะลูกแก้วผมรู้สึกว่าจะได้มาเยอะมากๆนะครับ โอเคลูกแก้ว5ลูกแล้วนะครับผมเมื่อกี้3นะครับอันนี้5อันนี้เป็น6ครับผม ผมจะไม่นับของอย่างอื่นนะครับผมจะนับแค่ลูกแก้วนะครับผม7ครับ อะไรวะ อันนี้อะไรไม่รู้ครับผมรับไปก่อนครับของฟรีรับไปก่อน แจกเยอะมากนะครับผม แจกโคตรเยอะนะครับ โอเค8ลูกครับผม อันนี้อีกครับผมเป็น13นะครับ เป็น13นะครับ แล้วก็14นะครับผม เยอะมากๆเว้ยทุกคนโคตรเยอะนะครับ15 16ครับผม16ลูกแล้วนะครับโคตรเยอะนะครับ โอ้โหเยอะจัดๆนะครับผม แล้วก็บัตรคูณเงินนะครับผมอันนี้ต้องการนะครับอันนี้ผมต้องการมากนะครับเพราะว่าผมจะหาเงินไป ซื้อตัวเอาง่ายๆถ้าเกิดผมกลับมาเล่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู กิจกรรมก่อนนะครับกิจกรรม7 day นะครับผมแห่งการล็อกอินนะครับเขาให้เลือกนะครับระหว่าง skin 5 ตัวนี้นะครับ5ตัวนี้ครับมีวิกเตอร์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ ดูประมาณนี้เลยครับผม พูดไม่ออกนะครับผมโอเคอันนี้ก็คือ กิจกรรมอะไรไม่รู้ครับผมได้เม็ดแดงเม็ดแดงคืออะไรแล้วก็ได้ skin นะครับ skin 3ใน1นะครับแลกสามารถแลกได้เลยนะครับ1ตัว อันนี้กิจกรรมอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันครับผม กิจกรรมนี้นะครับผมสามารถเพชรนะครับผม4เม็ดนะครับสามารถแลกได้1 skin นะครับ เรามาดูกันนะครับผม login ครบ4วันนะครับผมจะได้4เม็ดพอดีนะครับผมพอดีเลย นะครับผมจะได้1 skin นะครับ ดูนะครับ4เม็ดต่อ1 skin และเป็น skin rare ด้วยทุกคน โอเคดูครับผมมี skin อะไรมากนะครับมี skin แวนนะครับผม แล้วก็ อะไรไม่รู้ช่างมันครับผมไปต่อครับผมต่อที่อันนี้ครับผม อะไรไม่รู้อ่ะกิจกรรมอะไรไม่รู้อ่ะเยอะมากนะครับผมสำหรับกิจกรรมของเซิร์ฟยุโรปนะครับเยอะจริงๆนะครับผม ต่างจาก เซิร์ฟไทยลิบลับเลยว่ะอันนี้เอาตรงนะเอาจากใจนะจากใจเลยนะทุกคน โอเคครับผมเลือกเป็นวิกเตอร์นะครับ หลักๆแล้วผมเล่นแต่วิกเตอร์นะครับทุกคน โอเคอันนี้ก็โอเคผมขอได้ลีเอน่า1ตัวครับขอถาวรนะครับถาวรมาเถอะ โอ้โหเฮ้ยอีกนิดเดียวเอง โอเคไม่เป็นไรครับอันนี้7วันก็ยังดีครับสำหรับลีเอน่าตัวนี้นะครับ โอเคครับเรามาต่อด้วยกล่องข้อความกันนะครับโอเคเป็นหูกระต่ายแล้วก็เป็นคัมภีร์ครับผม แล้วก็ลูกแก้วครับผมลูกที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับผมลืมนะครับช่างมันครับเดี๋ยวเราไปนับกันตอนหลังนะครับลูกแก้วเยอะมากนะครับผมจะไล่รับนับลูกแก้วไปให้หมดเลย ผมขี้เกียจรับแล้วว่ะผมอยากรับทีเดียวเลยขอทีเดียวเลยก็แล้วกัน โอเค โอเคครับผม500เพชรโอเคโอเคครับผมหมดครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในกล่องเนี้ยผมได้ลูกแก้วมากี่ลูกนะครับผม หลักๆแล้วผมได้กล่อง skin นะครับแล้วก็บัตรกันดาวมา4ใบนะครับผมแล้วก็อันนี้คืออะไร อ๋อที่อัพ rune นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแลก skin กันนะครับ skin 1ตัวนะครับผม แล้วก็เม็ดแดงนะครับ1เม็ด เม็ดแดงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ login ให้ครบเลยนะครับแล้วก็จะไปแลก skin กันเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่ามันแลกได้จริงๆหรือเปล่านะครับ โอเค ต่อจากนี้อีก4วันนะครับหลังจากปล่อย EP นี้ไปแล้วนะครับผมอีก4วันเรามาดูกันว่าผมจะแลกได้หรือเปล่านะครับหรือจะหมดเขตก่อนนะครับ โอเคผมขอเลือกเป็นแลบนะครับผม แล้วก็ดูครับมีอะไรมั่ง ได้28ลูกทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้นี้28ลูกนะครับโอเค นี่28ลูกนะครับเอาให้ดูแบบจะๆไปเลยครับ28ลูกนะครับถือว่าเยอะมากๆนะเว้ย28ลูกเนี่ย โอเคมันต้องได้อะไรมั่งหรอว่า28ลูกอะจริงปะล่ะโคตรเยอะนะครับผม โอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมจะไปแลกเลยนะครับ มีมาลอตนะครับมีมูลาดนะครับ skin มูลาดแล้วก็ ซิลผมขอ2ใน4ตัวนี้พอหรือไม่ก็1ตัวก็พอแล้ว โอเคขอเป็น มูลาดมานะครับมูลาดเอาไว้ลงแรงนะครับเอาไว้ลงแรง ไปครับ5ลูกแรก โอเคไม่ได้อะไร ช่างมันครับไม่ได้อะไรช่างมันครับเหมือนว่าเรามา ชิวๆก็แล้วกันชิวๆมาแจกฟรีไว้ชิวๆ ผมขอมูลาดทุกคน มูลาดโอ้โหต่อเลยมูลาดต้องมาเหลือ13ลูกสุดท้ายครับผม มูลาดเป็นไงมูลาดมาวะทุกคน โอเคครับ ต่อไปไหนๆมูลาดมาแล้วนะครับ skin มูลาดต้องมา skin ขอเป็น skin ต้องมาแล้วทุกคน skin ต้องมาแล้ว skin ต้องมาแล้วไอ้หนุ่มเอ้ยดูครับดวงผมนะครับแค่19อันเองนะครับ มา skin ต้องมาแล้ว ผมคิดว่าเซิร์ฟไทยอ่ะเป็นเซิร์ฟที่ แจกค่อนข้างยากนะครับผมแจกค่อนข้างยากมากนะครับต้องเล่นกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับผมรู้สึกว่าประเทศอื่นอ่ะค่อนข้างง่ายเว้ยเซิร์ฟอื่นอ่ะที่ผมไปเล่นมานะครับพวกเซิร์ฟเวียดนามเซิร์ฟยุโรปเซิร์ฟต่างๆที่ผมไปเล่นมานะครับนี่เห็นไหมผมได้ซิลอีกแล้วเว้ยเห็นไหมผมยังพูดไม่ขาดคำเลย แค่28ลูกได้2อันนะครับมึงลองไปกดเซิร์ฟไทยเลย28ลูกมึงไม่ได้เหี้ยเลยนอกจาก เพชรเงิน แค่นั้นเองไม่มีอะไรครับ28ลูกก็เผื่อเป็น100ลูกมึงก็ไม่ได้อะ นอกจากได้เม็ดแดงนะครับ จริงๆ โอเคครับก็โอเคไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับส่วน part นี้ก็ขอกดแค่นี้นะครับพอนะครับกดแค่นี้พอแล้ว